เฮ้ยพวกมึงดูสิไอ้บุ้งเป็นไรวะเห็นมันเศร้าๆไปดูมันหน่อยไหม ไปสิ
เฮ้ยบุ้งแกเป็นไรวะ
ใช่ทำไมแกดูเศร้าจัง
ใช่ พวกมึงกูอกหักว่ะ
อกหักเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเว้ย
แต่ที่ไม่เคยอกหักเนี่ยสิแปลก แล้วพวกมึงอ่ะเคยอกหักมากี่ครั้งวะ
ก็นับไม่ถ้วนอ่ะ
แล้วพวกแกทำไงอ่ะ
ก็ไม่ทำไงเว้ยของแบบเนี้ยมันอยู่ที่ใจ ถ้าเขาหมดเยื่อใยอ่ะรักแค่ไหนก็ไปกันไม่รอดเว้ยเชื่อกูดิ
พูดง่ายว่ะพวกแกอะแกจะทำให้เป็นเรื่องยากทำไม
ไป ออกไปหาอะไรกินกัน เฮ้ยแก กินเหล้าตั้งแต่กลางวันเลยเหรอวะ โหพวกแกก็นึกว่าจะพามากินเหล้าซะอีก
เอาไงอ่ะกินเหล้าแล้วมันได้อะไรเหรอ
พวกแกคืนนี้ยังไงวะ
เหล้ามันดีต่อสุขภาพมึงเหรอวะ
ก็มันอยากย้อมใจอ่ะ
ถึงแกจะกินเหล้าแต่ความเศร้าแกไม่หายไปหรอกนะ
อ่ะ กินน้ำซะ คิดซะว่าดื่มแทนเหล้าก็แล้วกัน
ใช่ อย่างน้อยมันก็ไม่ทำร้ายสุขภาพแกนะเว้ย
อ๋อเป็นห่วงว่างั้น
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อไว้อย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่จริง ต้องมีสักวัน
เอาไงอ่ะกินเหล้าแล้วมันได้อะไรขึ้นมา